ถึงแล้วครับ
โอ้โห นี่บ้านพี่ตาลเหรอคะ บ้านใหญ่โตอลังการมากเลยนะคะ
อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่หรอกครับ พ่อพี่เป็นคนสวนที่นี่นะครับ เอ่อพ่อ พ่อครับ
ตาล ว่าไงลูก
ผมพาสะใภ้มาหาครับ
คนนี้เหรอ ที่ตาลเล่าให้พ่อฟังบ่อยๆ อืมน่ารักจังเลยนะหนู
เออ ไม่ใช่ค่ะ ฉันไม่ใช่แฟนพี่ตาลหรอกค่ะ ฉันไม่คบกับคนที่เป็นลูกคนสวนจนๆค่ะ คือ มันดูกระจอกค่ะ ฉันอายคนอื่นเขา
หนู วันนี้ทานข้าวด้วยกันที่บ้านไหม ลุงทำกับข้าวไว้แล้ว และอีกอย่างวันนี้เจ้านายของลุงก็ไม่อยู่ หนูกินข้าวด้วยกันนะหนูนะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ หนูไม่หิว หนูกลับไปกินที่บ้านดีกว่า และอีกอย่าง หนูก็ไม่คิดว่าฐานะบ้านพี่ตาลจะจนได้ขนาดนี้ ถ้าฉันรู้นะว่าพี่ตาลจะมีพ่อจนๆแบบนี้ แล้วก็เป็นคนสวนด้วย ฉันไม่คบให้เสียเวลาหรอกค่ะ
เตย เรารักกันไม่ใช่เหรอ
รักเหรอคะ ก็เคยรักนะคะ แต่ว่าตอนนี้ฉันไม่ได้รักแล้วอะค่ะ เพราะว่าฉันรับไม่ได้หรอกนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณจะจนได้ขนาดเนี้ย แล้วก็มีพ่อเป็นคนสวนด้วยเนี่ย
งั้นเดี๋ยวผมขับรถไปส่ง
ไม่ต้องหรอกค่ะ เดี๋ยวฉันนั่งแท็กซี่ไปเอง ฉันไม่อยากนั่งมอไซค์ค่ะ มันทั้งร้อนแล้วก็ทำให้ผิวฉันเสีย
ไม่เป็นไรนะลูก
พี่อยู่กับพ่อด้วยกันแค่สองคนนะ ส่วนแม่พี่ เสียไปตั้งแต่พี่ยังเด็ก
ถ้างั้นอาทิตย์นี้เราไปหาพ่อพี่ดีไหมคะ
ถ้าอยากไปเจอพ่อพี่เดี๋ยวพี่พาไปก็ได้
งั้นเราไปวันอาทิตย์เลย บ้านพ่อพี่อยู่ไกลไหมคะ
ไม่ไกลค่ะ
อุ๊ย ตายละ นี่มันคุณอ่อนในพนักงานในบริษัทนี่นา นี่ คบกับพี่ตาลเขาเนี่ย ก็ทำใจหน่อยนะ
เอ่อ ทำไมล่ะคะ
อ๋อ ไม่ทำไมหรอกค่ะ ฉันก็แค่หวังดีนะ งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
ไม่ต้องไปสนใจหรอก พ่อครับ
อ้าวตาลว่าไงลูก
สวัสดีค่ะคุณพ่อ
สวัสดีจ้า พากันมาเหนื่อยไหมลูก ไป ไปนั่งพักกันก่อน
ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณพ่อ หนูไม่เหนื่อยค่ะ
เอ่อพ่อเหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อยหรอกลูก
เออพ่อคะ เดี๋ยวหนูช่วยนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกหนู หนูไม่รังเกียจตาลหรือจ๊ะ ที่มีพ่อจนๆและเป็นคนสวนด้วย ถ้าหนูจะเลิกกับตาลก็เลิกได้นะลุงไม่ว่าอะไรให้หรอก
ผู้จัดการเรียกฉันมามีอะไรหรือเปล่าคะ
คุณเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า ฉันให้แม่บ้านไปตามคุณออนนะ ไม่ใช่คุณ เอาเถอะไหนๆคุณก็มาละ นั่งก่อนสิ คุณช่วยฉัน ดูเอกสารนี้หน่อยสิ ว่ามันถูกต้องไหม
ค่ะ
เอ่อผู้จัดการคะ ผู้จัดการเรียกดิฉันมา มีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะ
อ่ะ คุณออน นั่งก่อนสิคะ
ค่ะ
ยินดีด้วยนะคะ
เอ่อ ยินดีเรื่องอะไรคะ
ก็ยินดีกับว่าที่ลูกสะใภ้ท่านประธานคนใหม่ไงคะ
ลูกสะใภ้ท่านประธาน จะเป็นไปได้ไงคะ
สวัสดีจ้าหนูออน
ท่านประธาน
คุณพ่อคะ ทำไมคุณพ่อถึงแต่งตัวแบบนี้ล่ะคะ ไหนคุณพ่อบอกว่าคุณพ่อเป็นแค่คนสวนไงคะ
ก็ วันนี้พ่อผม มาขอสาวให้ผมไงครับ
จริงๆแล้วคุณตาลเป็นลูกของท่านประธานวุฒิค่ะ ส่วนฉันเนี่ยเป็นแค่ผู้จัดการค่ะ
เออ นี่มันอะไรกันคะเนี่ย ทำไมทุกคนถึงรวมหัวกันหลอกออนแบบนี้คะ เห็นออนเป็นตัวอะไรคะ
หนูออนจ๊ะ อย่าโกรธพ่อกับลูกชายเลยนะ ที่พ่อต้องทำแบบเนี้ยเพราะพ่ออยากจะลองใจลูกสะใภ้ของพ่อ ว่าเขารักลูกชายพ่อจริงหรือเปล่า พ่อผู้หญิงกี่คนกี่คนที่เข้ามาเนี่ย เขาก็ทิ้งลูกชายพ่อไปหมด เห็นว่าเราจน รังเกียจลูกชายพ่อ ที่มีพ่อเป็นคนสวน
ออน อย่าโกรธพวกเราเลยนะ
ถ้าหนูออนรักลูกชายพ่อจริง และไม่โกรธพ่อ พ่อจะยกบริษัททั้งหมดเนี่ย ให้หนูออนกับลูกชายของพ่อ เข้ามาบริหารงานแทน หนูออนจ๊ะอย่าโกรธพ่อเลยนะ
ออนไม่ได้โกรธคุณพ่อหรอกค่ะ แต่คราวหลังอย่ามาลองใจอะไรกันแบบนี้เลยนะคะ ไม่งั้นเจอดีแน่
นี่ นี่มันเรื่องอะไรกันคะ
ไม่มีอะไรหรอกค่ะ แค่ท่านประธานเนี่ยลองใจลูกสะใภ้นะคะ
ลูกสะใภ้
ค่ะ เอ่อ ถ้าไม่มีอะไรแล้วเราไปกันเถอะค่ะคุณเตย
ค่ะ
ออน เราแต่งงานกันนะ
ค่ะ
ไมค์ ช่วงนี้เธอกับก๊อฟเป็นไงบ้าง
ก็ดีนะ หวานกันทุกวันเลย พี่ก๊อฟเนี่ยเซอร์ไพรส์ฉันบ่อยมาก เดี๋ยวก็ดอกไม้เดี๋ยวก็กระเป๋า เวลาว่างเนี่ยก็พาฉันไปเที่ยวไปดูหนัง
จริงเหรอ
จริงสิ ฉันรอวันที่จะได้แต่งงานกับพี่ก๊อฟมานานแล้ว ถ้าฉันได้แต่งงานกับพี่ก๊อฟชีวิตฉันคงมีความสุขมากเลย นี่ นายมีอะไรหรือเปล่า ทำไมทำหน้าแบบนั้น
ผม ผมบอกคุณ คุณต้องใจเย็นก่อนนะ ผมเห็นก๊อฟกับผู้หญิง ควงแขนกันเข้าโรงแรม
ทำไมนายต้องใส่ร้ายพี่ก๊อฟด้วย นายคิดว่านายจะใส่ร้ายพี่ก๊อฟ แล้วให้ฉันเลิกกับเขา แล้วนายจะมีโอกาสใช่ไหม
เปล่านะไมค์ ผมเห็นเต็มสองตาเลยนะ
หยุด ไม่ต้องพูดละ ฉันเคยบอกแล้วไง ว่านายกับฉันเป็นได้แค่เพื่อนกัน ถ้านายยังทำตัวแบบนี้ ต่อไป เราคงเป็นเพื่อนกันไม่ได้แล้ว
ไมค์ ผมไม่อยากให้คุณโดนหลอกนะ และผมไม่เคยคิดอะไรแบบนั้นด้วย ที่ผมพูด เพราะผมเป็นห่วง ไม่อยากให้คุณโดนหลอก
ฉันบอกให้หยุดไง คำโกหกหลอกลวงพวกนี้ ไม่สามารถทำให้ความรักระหว่างฉันกับพี่ก๊อฟลดลงหรอก
ผมยอมรับนะ ว่าผมชอบคุณ แต่เรื่องนี้ผมไม่ได้ใส่ร้ายก๊อฟ
ฉันมีตา แล้วก็มีความคิดเป็นของตัวเอง ฉันหวังว่า ครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้าย ต่อไป อย่าให้ฉันได้ยินว่านายพูดใส่ร้ายพี่ก๊อฟอีก ไม่งั้น ฉันจะไม่ให้อภัยนายอีก
คุณอย่าเสียใจทีหลังแล้วกัน
ที่รัก วันนี้เหนื่อยไหมคะ เดี๋ยวคุณไปล้างมือแล้วก็มากินข้าวนะ
ครับ อืม หอมมากเลยอะ
ไปไปล้างมือ จริงสิ ฉันรอวันที่จะได้แต่งงานกับพี่ก๊อฟมานานแล้ว ถ้าฉันได้แต่งงานกับพี่ก๊อฟชีวิตฉันคงมีความสุขมากเลย
ผมเห็นก๊อฟกับผู้หญิง ควงแขนกันเข้าโรงแรม
ทำไมนายต้องใส่ร้ายพี่ก๊อฟด้วย
ผมเห็นเต็มสองตาเลยนะ
หยุด ท่านนายยังทำตัวแบบนี้ ต่อไป เราคงเป็นเพื่อนกันไม่ได้แล้ว
ที่รัก ผมต้องขอโทษด้วยนะ พอดีที่บริษัทมีงานด่วน ผมต้องรีบไป
ไม่ไปได้ไหม
ไม่ได้หรอก มันสำคัญมาก งานด่วนจริง
แต่วันนี้เป็นวันเกิดพี่นะ
ๆรู้แล้วครับ ไว้พรุ่งนี้เราค่อยมาฉลองกันนะคะ พี่ไปก่อนนะ
คุณไปเถอะ
ผมรักคุณนะ ไว้ผมทำงานเสร็จ ผมจะรีบกลับมาหานะ ผมไปก่อนนะ ไม่ Happy Valentine's Day นะ
ไม่ได้คิดว่าเรา ต้องเลิกกันไปแบบนี้ ไม่ได้เตรียมหัวใจเพื่อไว้เมื่อเสียเธอไป อยากให้เรา
เป็นไงบ้างคะพี่ก๊อฟบรรยากาศที่ร้านนี้ดีไหมคะ
รัก
ดีมากเลยนะ ไมค์ คุณมาได้ไงเนี่ย
ฉันเรียกไมค์มาเอง
นี่คุณบ้าไปแล้วเหรอ
ขอบคุณมากนะ ที่เชิญฉันมา
ไม่ต้องเกรงใจ ฉันยินดีอยู่แล้ว ที่ฉันเรียกเธอมาในวันนี้ก็เพราะว่าอยากจะให้เธอมาเป็นพยาน ว่าฉันกับพี่ก๊อฟเนี่ย เรากำลังจะสร้างครอบครัวไปด้วยกัน พี่ก๊อฟ ฉันท้องแล้วนะพี่
เฮ้ย
อ้าวพี่ ไม่ต้องดีใจขนาดนั้นก็ได้ นี่แค่คนแรกเอง อีกหน่อยเนี่ยเราจะมีกันอีกตั้งหลายคน
ยินดีด้วยนะ
ไม่
ไม่ต้องอธิบาย ที่จริงฉันรู้เรื่องของคุณสองคน ตั้งแต่วันเกิดคุณแล้ว
งั้นเหรอ รู้แล้วก็ดี ให้งั้นเนี่ยเธอรีบเก็บข้าวของของเธอแล้วออกไปจากบ้านพี่กอบได้ละ ฉันจะได้เข้าไปอยู่ หรือว่า เธออยากจะเป็นเมียน้อยพี่กอบเขาล่ะ
ตามสบายเลย ก๊อฟไม่ใช่ผู้ชายคนเดียวในโลก และฉัน ก็ไม่ได้อยากกินข้าวหม้อเดียวกับเธอ
ยิง ยิงเข้าไป ฉันอุตส่าห์จะแบ่งพี่ก๊อฟให้เธอครึ่งหนึ่ง แต่ถ้าเธอไม่เอา ก็ดี ฉันจะได้เป็นเมียคนเดียวของพี่ก๊อฟ ใช่ไหมคะพี่ก๊อฟ
นี่กุญแจบ้าน ฉันเก็บของทุกอย่างของฉันออกมาหมดแล้ว
ไม่ อย่าทำแบบนั้นเลยนะ ผมยังรักคุณเหมือนเดิมนะไมค์
ถ้าคุณรักฉัน แล้วอีนี่มันเป็นใคร การที่คุณไม่ได้หยุดอยู่ที่ฉันคนเดียว คุณยังออกไปหาผู้หญิงคนอื่นนอกบ้าน ไปเสพสุข ทั้งๆที่ฉันรอคุณอยู่ในบ้าน คุณคิดจริงๆเหรอ ว่าสิ่งที่คุณทำกับฉัน มันเรียกว่าความรัก
ก็ฉันน่ากินกว่าเธอไง พี่ก๊อฟ ถึงได้มาหาฉัน เรื่องง่ายๆแค่นี้เธอไม่เข้าใจเหรอ เธอดูสารรูปของเธอสิ หาความเซ็กซี่เย้ายวนมาจากไหน ผู้ชายเนี่ยมันก็ต้องเบื่อไปธรรมดา
ใช่ กับข้าวที่บ้าน กินนานๆมาอาจจะเบื่อ แต่มันไม่ใช่ข้ออ้างของการนอกใจ คุณจำไว้เลยนะ วันนี้ก๊อฟทำยังไงกับฉัน คุณทำยังไงกับฉัน ถ้าคุณยังอยู่กับก๊อฟ สักวัน คุณก็จะโดนกระทำเหมือนฉัน เวรกรรมไม่ต้องรอถึงชาติหน้าหรอก
ไม่มีทาง คนอย่างฉัน ไม่มีวันให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้น เพราะฉันรู้จักพี่ก๊อฟดี ฉันเอาใจเก่ง และฉันก็ดูแลผู้ชายเป็น ฉันเกิดมาเพื่อสิ่งนี้
ถ้าคุณเก่งแล้วก็ดีจริง คงไม่ต้องมาแย่งแฟนของคนอื่นหรอก
ไม่ ผมขอโทษ
ฉันไม่ต้องการคำขอโทษ ฉันต้องการอิสระ ฉันหวังว่า ตั้งแต่วินาทีนี้ คุณจะไม่มายุ่งวุ่นวายกับชีวิตฉันอีก
อย่าไปสนใจมาเลยค่ะพี่ก๊อฟ มีฉันอยู่ทั้งคน ต่อไปเนี่ย ฉันจะดูแลจะรักพี่ก๊อฟคนเดียว อย่าไปเสียดายมันนะคะ ปล่อยมันไปค่ะ
ไม่ต้องปล่อย ฉันไปเอง ที่ฉันมา ก็เพื่อจะมาบอกให้คุณ ว่าผู้ชายคนนี้ ฉันยกให้คุณ
ขอบคุณพี่ก๊อฟมากๆเลยนะคะที่วันนี้พาหนูมาเลี้ยงข้าว
โหอัน เธอจะมาเกรงใจอะไรพี่ตอนนี้ เลี้ยงข้าวแค่มือเดียวเอง พี่อะ อยากเลี้ยงอันไปตลอดชีวิตเลยนะ ได้ไหมครับ
จะดีเหรอคะ
โหยอัน ดีสิ พี่เต็มใจมากเลยนะ วันนี้พี่จะได้เจอครอบครัวอัน พี่มั่นใจเลยนะว่า เราสองคนจะได้แต่งงานด้วยกัน แล้วก็ใช้ชีวิตคู่กันแน่นอน เอออัน ถ้าพี่สาวอันมา อยากกินอะไรสั่งเต็มที่เลยนะ ไม่ต้องเกรงใจพี่
ค่ะ หนูก็ต้องขอโทษพี่ก๊อฟด้วยนะคะ เราสองคนก็ยังคบกันได้ไม่นาน หนูก็พามาเจอพี่ของหนูละ แต่พี่ของหนูเนี่ยอยากเจอพี่ก๊อฟมากๆเลยนะ
ไม่เป็นไรหรอกอัน ดีซะอีก พี่จะได้รู้จักครอบครัวอัน ถ้าจะให้ดีกว่านี้ก็ รีบแต่งได้เลยยิ่งดี
สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะ
น้ำเปล่า
รับแค่นี้เหรอคะ
เออ
พี่ก๊อฟ ทำไมพี่ก๊อฟสั่งแค่น้ำเปล่าล่ะคะ หรือว่าจะรอให้พี่ของหนูมาก่อนแล้วค่อยสั่ง
อัน พี่ว่าเราไปหาร้านอื่นกินกันดีกว่าไหม
ทำไมล่ะคะ
คือ พี่ไม่ค่อยชอบพนักงานร้านนี้อ่ะ เป็นผู้หญิงแท้ๆสักอะไรก็ไม่รู้เต็มตัวไปหมดหยี น่าขยะแขยง
หนูว่า มันก็ดูสวยดีนะคะ
ไม่เห็นจะสวยเลยอัน ดำก็ดำ สักอะไรก็ไม่รู้ สกปรก
แต่ คนสมัยนี้เขาก็สักกันนะคะ พี่ก๊อฟก็มองมันเป็นงานศิลปะสิคะ
มันจะเป็นศิลปะได้ไงอัน ฝากไว้ที่ตัวน่าเกลียดจะตาย อีกอย่าง มันจะติดตัวเราไปตลอดชีวิตเลยนะ พอเราแก่หนังเหี่ยว อันคิดว่า มันจะเป็นศิลปะอยู่อีกไหม พี่ว่า พอถึงตอนนั้นมันคงไม่สวยแล้วแหละ
แต่ผู้ชายเขาก็ชอบสักกันนะคะ
ผู้ชายสักมันเป็นเรื่องธรรมดา แต่ผู้หญิงสักเนี่ย พี่ว่ามันน่าเกลียด อันอย่าไปทำอะไรแบบนั้นนะ พี่มองว่า มันจะลดคุณค่าของผู้หญิงลง ยิ่งสักเต็มตัวออกชายผ้า มันดูแย่มาก ถ้าพี่มีแฟนแล้วแฟนพี่ทำแบบนั้น พี่รับไม่ได้แน่นอน
ทำไมล่ะคะ
มันไม่มีผู้ชายดีๆคนไหน ชอบผู้หญิงที่มีรอยสักหรอกนะ จะมีก็แต่พวกชอบโชว์โอ้อวด ขี้ยานักเลง พวกที่ชอบใช้กำลังมากกว่าสมอง พวกชนชั้นล่างถึงจะชอบ
โห รอยสักพี่นี่สวยมากเลยนะคะ
ใช่ สวยมากเลยนะ ไม้ไปสักสิ เดี๋ยวพี่เอาตังค์ให้ พี่ว่าผู้หญิงสักเซ็กซี่มากเลยนะ
ขอบคุณมากนะคะ
พี่ก๊อฟ คิดแบบนั้นจริงๆเหรอคะ
ใช่ครับ ว่าแต่ เมื่อไหร่พี่สาวเธอจะมา
เอ่อ
น้ำมาแล้วค่ะ
เสิร์ฟเสร็จ ก็รีบไปสิ จะยืนบังวิวอยู่ทำไม เฮ้ย ทำบ้าอะไรวะ
ก็เห็นว่าใจดำเลยจะเอาน้ำล้างให้ แต่ดูเราเนี่ยคงล้างไม่สะอาด
อะไรของมึงเนี่ย
ก็รอฉันอยู่ไม่ใช่หรอ ฉันนี่แหละพี่สาวของอัน
พี่สาวของอัน
ใช่ค่ะ นี่พี่นุ้ย พี่สาวของหนูเอง
นี่ ฉันจะบอกอะไรให้แกรู้ไว้นะ ไอ้หน้าปลาดุกชนเขื่อน ฉันไม่ใช่พวกสกอยที่แกชอบดูถูก แต่ฉันเป็นเจ้าของร้านร้านนี้ ส่วนเรื่องที่ฉันสักเนี่ย ฉันจะสักส่วนไหนของร่างกายมันก็เป็นเรื่องของฉัน มันเป็นสิทธิส่วนบุคคลของฉัน แกไม่ต้องมาเสือก
ใช่ เราจะสักหรือว่าไม่สัก พี่ก๊อฟก็ไม่มีสิทธิ์มาตัดสินเขาจากภายนอกนะคะ
ผู้ชายสักมันเป็นเรื่องปกติ แต่พอผู้หญิงสัก ทำเป็นรับไม่ได้ แกเอาตรรกะอะไรมาตัดสินว่าอะไรควรอะไรไม่ควร
นี่คุณ มันจะมากเกินไปแล้วนะ
มันไม่มากเกินไปหรอกค่ะ เพราะหนูเอง ก็มีอะไรจะให้พี่ก๊อฟดูเหมือนกัน
ทำไมเธอ
ใช่ค่ะ หนูก็สัก
อัน เธอไปสักตั้งแต่เมื่อไหร่
ที่เมื่อกี้พี่บอกว่า ผู้หญิงที่มีรอยสัก ดูแล้วมันน่าเกลียด สกปรก ถ้าพี่ไม่ชอบผู้หญิงที่มีรอยสักขนาดนี้ เราก็เลิกกันเถอะค่ะ เพราะหนูก็รังเกียจเหมือนกัน ผู้ชายที่จิตใจคับแคบ อคติกับคนอื่น เพียงเพราะรูปลักษณ์ภายนอก เพราะสำหรับหนูเนี่ย หนูคิดว่าการกระทำต่างหาก ที่จะตัดสินว่าเขาเป็นคนที่ดีหรือว่าไม่ดี ไม่ใช่แค่รูปลักษณ์ภายนอก หรือว่ารอยสัก
ฉันจะบอกอะไรให้นะ ถึงแม้ฉันจะสักเต็มตัวแต่ฉันก็ไม่เคยไปขอข้าวใครกิน รอยสักเนี่ยมันไม่ได้บอกว่าใครเป็นคนดีหรือว่าใครเป็นคนไม่ดี แต่การกระทำแล้วก็จิตใจต่างหากที่สำคัญกว่ารูปลักษณ์ภายนอก คนแบบแกไม่มีรอยสัก แต่ว่าจิตใจแกต่ำแล้วก็สกปรกกว่าพวกฉันอีก จะดีจะชั่วเนี่ยมันอยู่ที่ใจไม่ใช่รอยสัก เอาไว้ให้แกบินได้เมื่อไหร่ค่อยมาสั่งมาสอนฉันแล้วกันนะ แต่ว่าตอนเนี้ยแกรีบไสหัวออกไปจากร้านฉันเดี๋ยวนี้ แล้วก็เลิกยุ่งกับน้องสาวฉันได้ละ
เออ กูก็ไม่อยากคบสกอยเหมือนกัน
ปล่อยมันไปเหอะผู้ชายแบบเนี้ย มีไปก็ปวดหัว